สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราได้หาขนแกะกัน และเกิดหลงทางหลงบ้านตัวเองนะครับ เราก็เลย game mode มาตรงนี้ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันใช่ไหมจะมาสร้างบ้านเพิ่มเติมกันต่อนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วที่เราเห็นไม่เห็นบ้านตัวเอง เห็นแต่ป่าเห็นแต่ต้นไม้เราก็จะทำการเคลียร์ต้นไม้เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย ถ้าในคลิปนี้มีคำพูดจาใดที่ไม่สุภาพกับผมขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นสถานคลิป ถ้าใครดูแล้วใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็มาเล่นกันเลยดีกว่านะไป มันบังคับไงผมจำเตียงไม่ได้ไปนึง อ้าวเดี๋ยวครับผมซื้อให้
โอเคครับ
จาก part ที่แล้วผมก็ เดินฆ่าวัวฆ่าควายไป สนุกเลย
ขึ้นมามีน้องพักหนึ่งนะ
หาทางกลับบ้านไม่ได้ นะ ถามว่าวันนี้ทำอะไรครับเดี๋ยวนี้เราก็จะมาต่อเติมบ้านกัน
ว้าว
ตัดไม้ก่อน creeper ครับเห็นแล้ว พูดอย่างเดียวเลย ทีนึงโอเค creeper นี่ดาบไอรอนหลักประมาณ4 ทีครับ diamond เหรอ diamond ผมไม่แน่ใจว่า3 ทีหรือ2 ทีนะ อันนี้ต่อเติมบ้านกัน
แต่ตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำตรงนี้นะ
ตัดไม้ก่อนตอนนี้ตัดไม้ก่อน ใครอยากมาเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะครับ ผมก็หาเพื่อนเล่นอยู่ตอนนี้
เรียนมากๆเลยครับทุกคน มากเลย
เดี๋ยวรอบหน้าผมจะดูก่อนว่าผมจะมาอัดเกม Special Force หรือเปล่านะครับ ผมก็เล่นๆอยู่ แต่ก็ไม่เก่งมาก ครับ Special Force ผมไม่รู้จะอัดเกมอะไรแล้ว เดี๋ยวจะไล่ทีละเกม2 เกม แล้วก็อัด F เสร็จปุ๊บก็ตามด้วย PB อัดแม่งทุกเกม เล่นแม่งทุกเกม ส่วนฟีฟ่าเหรอครับฟีฟ่าผมได้ทางทีมตัวเองทิ้งเรียบร้อยแล้วครับ ถามว่าทำไม ผมอ่ะมี M อยู่ 17,000 ผมก็จะไปตีไอคอนบวก5แหละ ก็เสีย M 17,000ตีขึ้น5 4 หลอดเรียบร้อยแตก เครียดเลย คือผมมาตีไอคอนบวก5ไงขึ้น5ไงกะมีอยู่ในทีมมาแหละ แม่งแตก โอ้โห จริงถ้าตอนนั้นถ้าไอคอนผมบวก5จริงอะ ทุกคลิปทุกวันนี้อาจจะมีฟีฟ่าด้วย ตอนนี้ผมก็เลิกเล่นไปแล้ว เสียใจเลยผม 17,000 M ผมเก็บมาตั้งนาน ผมก็เลยลบออก ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรผมก็เลยมาหาอัด Left 4 Dead เห็นกลุ่มก็ทุกคนเบื่อกันไงผมเลยมาเล่น เกมอื่นมั่งอัดเกมเดียวก็น่าเบื่อนะ รอให้แบบ คอมผมดีกว่านี้นิดหน่อยอ่ะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอัด GTA V ให้ทุกคนดูกัน ตัวนี้ก็ Minecraft ก็ถูกไทยได้ ถามว่าทำไมไล่ตัดไม้ออก ผมชอบมีปัญหาว่าเรื่องของบ้านไง
แต่เปียเขา
ทำกล่องทำบ้านข้างบนด้วยทำให้มันเรียบร้อยครับให้มันดูดี ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน ดูแล้วรอบๆครับเดี๋ยวไม่ครับสัก 4-5 part พอแล้วมั้งครับเดี๋ยวก็จะห่างหายไปเพราะว่าอัดไปบ่อยก็ไม่ดี เล่นในเกมเดิมๆ Left 4 Dead เดี๋ยวผมต้องดูอีกทีว่า ผมมีด่านเซอร์ไพรส์อยู่ทุกคนดู ด่านนั้นผมคิดว่ายากที่สุดในผมในเล่น Left 4 Dead แล้วสำหรับผมนะ ผมว่ายากสุดแล้วที่ผมเล่นมาเพราะว่าแท้งมันค่อนข้างจะเยอะ แท้งมีรู้สึกแบบนั้นประมาณ 5-6 ตัว ผมไปโหลดเพิ่มไงผมไม่แน่ใจว่าคนสร้าง map เขาโกรธอะไรมาหรือเปล่า ใส่แท้งมาเต็มเลย โอ้ของเยอะเนี่ย ปลูกขึ้นไหมเดี๋ยวดูก่อนครับ เก็บไว้แต่ผมไม่ทิ้ง ดูสถานการณ์กันว่าขาดแคลนไม้มันก็จะปลูกเพิ่ม ตัดไม้ให้หมดทำให้ตรงนี้มันโล่งผมก็จะทำบ้านส่วนข้างบนออก แอปเปิลแอปเปิล ทำข้างบนใหม่ ไม้ไม่ต้องกลัวครับมีเต็มเลยใน jungle อ่ะป่า jungle jungle ใหญ่ๆนั่นน่ะนั่นน่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขาดแคลนไม้ครับ ขุดแม่งต้นก็รวยได้ไม้อ่ะ อยู่ที่ว่าจะขุดเปล่านะ โอ้โหตกเยอะมากเลยอ่ะ อย่างว่าแล้วที่ขุดแทบหมด
แต่อยู่ดี
ตกเยอะมากครับ อุ้ย เดี๋ยวทำบ้านใหม่ครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ละเอียดเลย ก่อนอื่นนะ ผมมีที่ขุดป่าวะ ที่ขุด อันนี้หาครับที่ขุด เอาก็เก็บของก่อน เดี๋ยวเอา ไปขโมยเตียงเขามาด้วยเนี่ย เอ้า โถ่เอ้ยอยู่ด้าน ผมทำกล่องเพิ่ม สมบัติเยอะ
ชอบครับ
สมบัติผมเยอะมากผมนะครับกล่องเยอะ ไม่ต้องกลัวแล้วเราตาเราเซฟที่ตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเอากล่องให้เต็มก่อน
คืออะไร
โดนเล่า ดี
คือมาปลูกเราไม่สวยที่เราไปซื้อเขากินหรอก
เดี๋ยวผมก็จะแปรรูปเป็นแปรไม้เป็นรูป
เพราะเราไม่
แปรรูปก่อนนะ เนื้อผมเยอะนะ
ออกเค็มๆนี้เพราะว่า
ของตัวผมเยอะมากเลย
ต้มกับ
นี่เนื้อเดี๋ยวจะเอาไปย่าง
พริก
เตาเผา สัก10อันพอแล้วมั้งครับ แบ่งกันทีละ10อันนี้แหละพอกัน เดี๋ยวผมแปรรูป ไม้ก่อน
น่ากินมาก พี่ไปเอากินก่อนแล้วครับ นี่คืออะไรครับพี่
เป็นสีสัน
เบอร์สี่ ซอสพริก
ใช่คือจริงๆซอสเป็นแบบหวานนะครับซอสพริกแบบหวาน
ไม้มันเยอะมาก ดีแหละ เพราะว่า มันก็สำคัญในระดับหนึ่งอะไม้
มาแล้วมาพร้อมกับพายุ
ไม่เห็นพายุเลยเพื่อน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
คลิปนั้นแม่งอัดแล้วเสียงหายอ่ะไอโปรแกรมชอบหลุด
เอ้า
โปรแกรมหลุดอะบ่อย
ทำไมเสียงลมไม่เข้าวะ
ไม่เข้าแล้วอะของมึงอะ
เข้านิดนึง
กูไม่เอากูลบไปออกไปแล้ว เดี๋ยวอัด minecraft แทน ทำ minecraft ไปเลย
กูเล่นโยนเกมทุกตาที่มึงเห็นเนี่ยกูเล่นโยน
โยนจริง โคตรโยนอะ
มึงมาเล่นตอนกูหัวร้อนพอดี
เรื่องอะไรวะทำอะไรใครทำใครทำเพื่อน
เจอทีมโง่อะ
<laughs>
ตอนหน้าที่เล่นกับมึงกูเจอหมอแม่งวิ่งไม่ฉุบกูไม่วิ่งผ่านไปเลย
ใครใคร
แล้วก็ตายห่าหมดเลยแม่งทิ้งสองคนเลยหมอที่นอนรอฉุบอะ
ไม่น่าเป็นหมอนะ
มึงวิ่งเข้าไปยิงเขาอะแล้วแม่งก็ตาย
ที่ทานเลย
ก่อนอื่นนะเดี๋ยวทำบ้านข้างบนก่อน
อย่างชอบเลย
ทำบ้านก่อนเดี๋ยวขุดตรงนี้ให้มันเรียบๆก่อน จะได้ยาวมากเฮียมึงพูดซะเต็มเลย
ไม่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 กูว่ามึงตัดเยอะๆกูชอบ
ตัดพนักงานออกก็จบแล้วนะที่มึงพูดเมื่อกี้
ว่ามึงตัดเยอะๆกูว่ามึงตัดเยอะๆกูบอกให้นะกูจะให้มึงตัดเยอะ
ไม่ไก่กูมีคลิปไปดิ
ๆกายมึงตัดเยอะๆกูบอกเลย
เกิน
ดูความขี้เกียจของมันไว้แค่นี้ก็ขี้เกียจตัด
ไม่อ่ะคือคลิปมันจะยาวแต่มึงดันพูดมาโคตรยาวเลย
ใช่ว่ากูอยากให้มึงตัดเยอะๆ
skeleton แม่งเดินมาแล้วใกล้ๆกูแล้ว กูทำบ้านแม่งเสือกเล่าการงานให้ฟังทิเค
มันเป็นเรื่องปกติ เผื่อเครียดดีวะไปแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปรับ ปรับปรับ ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับตอนนี้ โอ้เจอโคพอดีเลยโคตรฟุก
แยกกันอันนี้คือแอร์บ้านข้างบนแล้วก็แอร์
ปาบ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 
คือถ้าเราติดทีวีเพิ่มเราก็เสียบตรงนี้ได้เลยเนาะร้องเพลงคาราโอเกะได้ทั้งหมด
ทีวีอยู่แล้วอยู่ด้านหลัง
อ๋อ ว้าว อ๋อโอเคโอ้โหเรียกว่าบ้านเลย
เราก็มีตัว Pocket Wi-Fi ใช่ไหมคะแล้วเราก็ดู
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวใกล้ดีกว่าเดิมวะ นอนก่อน
มากเลย
ทำบ้านต่อ
ผมว่าแทบจะกินพื้นที่แบบ
โอ้เก่งหมดแล้ว เอาไว้อย่างอื่นกัน
ตรงนี้ก็ทีวีตรงนี้นะครับ แล้วก็
เอ้าพลาด ตัวนี้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวขอคิดก่อนครับ ทำเหมือนดีกว่านะ ทำทางเข้าวิดีอ่ะ เอาไว้ตอนอื่นแล้วกัน
สองแบบที่ เลยอ่ะ
ครบ
เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วก็
เดี๋ยวผมทำถูถ่ายไปก่อนเดี๋ยวก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ ให้ไปทางเข้าไปดีหน่อย ก็ต้องใช้หินนะจะเยอะหน่อย นะ ตามนี้แหละมาดูหินก่อน หินเยอะแยะ
สามารถแบบเปิดได้
ทำอย่างนี้ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็น นอนได้กี่คนครับข้างบน
ทำบ้านทำบ้านทำบ้าน
นะครับระเบียงได้มาถึงตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ ได้มา มันจะ
ขึ้นได้
อันนี้
ใช่
อันนี้ประจำที่เวลาที่แบบไปกอง
ขุดขุด
เลย
ตัวท้ายหมดผมจะเลิกขุด
ทีวีได้
อุ้ย แล้วมองผ่านนะ
อยู่ในคนนะ
ไปทางอื่น
จาก
อาจจะหลายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จริงถ้ามีรถอย่างเงี้ยมันสบายมากเลยคือเราได้พักผ่อนเต็มที่นะ เราได้นอนหลับเต็มที่ตื่นมาแล้วก็ทำงานได้ต่อแล้วก็ชอบของน้องทับทิมมากเลยตรงนี้คือช่อง และ คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเปิดประตูข้างนอกได้เลยนะครับ
มืดแล้วมืดแล้วตอนนี้มืดแล้ว
เจ้าไม่เว้นกันเลย
ว่างไงวะ โอเค เข้าไปเปิดนั่นมา มันปวดนะครับเดี๋ยวรอมันทำคลิปผมจะเข้าไปปวดมั่ง โอเค โหมองข้ามมาก่อนที่เกียจขุด
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ไอ้เหี้ยแต่ถ้าจะว่าง ดินไลน์ช่องมานะครับทุกคน กวนตีนผม ผมไปทำคลิปไม่เข้ามาป่วนผมเห็นปะ ตั้งแต่เอเปกแล้วผมเมื่อกี้จริงๆผมก็อยากลงแต่เสียงผมมันชอบหายในเกมอะ โปรแกรมตัดเสียงมันชอบหลุด ผมเลยไม่เอาลงไงมันมองว่าคลิปมันไม่ปฏิปต่อกัน นี่ลบออกไปแล้วงั้นผมเลยไม่อัด minecraft ไปแหละ สัก 4-5 part 6 part พอแล้ว นี่เสียงค้างคาวครับตอนนี้นี่มันอยู่ใกล้ถ้ำจริงๆอะ
เนี่ยแต่สมัยแบบเป็นเต็นท์ค่อยๆ
ลองดูกันว่า pickaxe กับ torch อะไรมันจะไปก่อนกัน แอกแน่เลย
ถ้าอยากมา
เนี่ยเรียบร้อย แล้วก็อยู่ไว้แค่ตรงนี้ เดี๋ยวมาขุดต่อ
มีที่ทำ อย่างเงี้ยถ้าเกิด
ตอนนี้ก็ต่อเติมบ้านไปก่อน แค่เหมืองครับตอนนี้ทำแค่เหมืองเฉย ถามว่าทำไมไม่ทำตรงหลังบ้านหลังบ้านมันก็มีถ้ำอยู่แล้วครับผมคงไม่ขุดหรอก อันนี้ก็ส่วนเสริมเฉย
แนะ
ผมต้องทำทางลงดีๆเลยแหละทำเป็นทางลงแบบ ผมคิดว่าผมทำอะไรดี ต่อเติมนี้หน่อยกันนะมันดูไม่เรียบร้อยอะไร
เราไปเที่ยวเราไม่ต้องกางเต็นท์แต่คือรถไปสองคันนั่นแหละแต่คือถึงเวลานอนเราก็นอนในรถครับง่ายสะดวกไม่ต้องเก็บไม่ต้องกางเต็นท์
ค่ะ
โอเคครับแล้วก็ไงขอบคุณน้องทับทิมมากนะครับที่พามาดูรถวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวกันเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายนี้เดี๋ยวเรามีไปปีนเขานะครับ
เติมต่อเติมกัน
เราจะไปท้าทายกันเนี่ย พาคุณแม่ไปออกที่นู่นด้วย พาไปก็คือโหดมากเลยนะครับก็คือที่เราจะไปคือล่องเรือตาหื่นไม่รู้ว่ามีใครที่ดูอยู่เคยไปหรือยังนะครับผมเองบอกเลยว่ายังไม่เคยไปแต่ว่าจากที่ดูรีวิวแล้วคือค่อนข้างโหดมากนะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันว่าเราจะพาคุณแม่ขึ้นไปได้หรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ครับ ต้องขึ้นได้ต้องขึ้นให้ได้ แล้วยังไงเดี๋ยวเราติดตาม EP หน้านะครับทุกคน
อุ๊ย ได้ ได้ เดี๋ยวคงปิดไฟเสร็จแล้ว นี่เอา
ไปแล้ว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 อัดคลิปอยู่ ทำนี่กัน มันเด่นมันเด่นกัน ดูจะไม่สวยอะไรแต่ทำก็อยู่กัน ผมขอดูที่มันเลยก่อนเดี๋ยวผมก็จะมาต่อใน part หน้าเนี่ยดูกัน ว่าทำอะไรต่อ ก็ผมไม่ได้ทรงนี้แหละ น่าจะต้องทำอย่างอื่นด้วยเพราะมันดูอย่างนี้มันไม่ได้อะมันดูน่าเกลียด ทำให้มันอยู่เฉยมันดูดิหลังมันเริ่มเลย ไอ้ทางเข้าอยู่แค่นี้ ก็ แต่ดูสภาพแวดล้อมว่า จะทำเป็นช่องเนี่ยทางลง ทำทางลง นะ เอาไว้ สัก part หน้าดีกว่าแต่ part นี้ผม หาวัวหาอะไรก่อน เอ้ยไม่ต้องหาแล้ว วิ่งเล่นแถวนี้กัน ดูก่อนว่ามันมีตรงไหนบ้างที่มันน่ามีตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ย เอาแค่นี้พอครับเอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อน ต้องปิด ทำประทับทำทางเข้าเป็นไม้หมดเลยตรงเนี้ย สำหรับทีนี้เนี่ยขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว ไม่รู้ทำอะไรต่อแล้วผมจะดูรอบๆก่อนว่าผมต้องต่อเติมบ้านไง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับวันนี้ เนื่องจากผมอัดคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งผมก็เลยแบบเสียเวลาช่วงนั้นไป สัก1 ชั่วโมงกว่าอัดคลิปไปแล้วมันเกิดปัญหาไง เกิดปัญหา เสียงมันหายผมก็เลย ก็ชั่วโมงนึงนะผมก็นั่งเล่นอยู่เงี้ย ผมก็เลยมาอะไรครับแป๊บนึง ให้ได้คลิป ก็ราวๆประมาณ20 นาทีมั้งนะประมาณนี้แหละ เจอกันครับเจอกันครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาต่อเติมบ้านใหม่ได้ครับบ๊ายบายครับเจอกันเจอกัน